นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทียมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทียมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทียมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาเจนตังอหังวันทา นางพญานา ชินี สี ปทุมมา เวสุนเทีย เทวีปัว เช เม ทุติยมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวเช เม ตาติยมปี กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมาวิสุทธิ เทวีปุ เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียนโย นาคาคันธาปริตัง
ตามได้นะครับ ช่องจ้อยธรรมดาโลกไม่จำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ